สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ พบกับผมใน endermagnolia อี พี ที่ สิบสี่ นะครับผม เป้าหมายของเราในตอนนี้ก็คือการสำรวจห้องนี้ต่อ จากที่เราลองสำรวจข้างล่างดูแล้วพบว่ามันไม่มีทางขึ้นนอกจากเดินมาทางนี้อย่างเดียว ผมกลับผมก็เลยกลับมาตรงเก้าอี้ แล้วก็หลังจากนี้เราจะสำรวจต่อ ตรงนี้ยังไปไม่ได้เพราะเรายังติดกำแพง กำแพงที่พังไม่ได้ เดี๋ยวผมว่าเร็วๆนี้แหละ แล้วก็เรากลับมาพร้อมกับเซตโยแวนและนักเวท อะไรอะอ๋อเอาไว้ขึ้นเฉยๆ โอ๊ย หลอกกันตั้งแต่ตอนนี้เลยเหรอ โอเค เรียบร้อย ปืนเลเซอร์อีกแล้ว อู้หลายเลเซอร์ด้วย โอ้โหเยอะเยอะเยอะโอเคทีละอัน โอเคติดสายฟ้าแล้วเข้าทาง ปึ๊บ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 นี่ไง โอ้ยโอ้ อันนี้มี damage ด้วยเลย อุ้ย แต่ว่าอันนี้เราเราไม่เอาเราไม่ต้องคิดมากเรื่องติดไฟเดี๋ยวเราเฉาะไปเลยปึ๊บ เฮ้ย โอเค มัน map มันเอ้ยอย่าอย่าอย่าโอ้ยกูจะหัวหลุดไง ไม่เจอสิไม่เจอสิ <laughs> โอ้ยใจหมดนึกว่าจะร่วง ปืนเลเซอร์เยอะไปไหมตรงนี้ ปึ๊บ แหมไม่โดนกันเองซะด้วย เฮ้ย โอเค เลเซอร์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 โอเค เฮ้ย อ่าฮะ อ่าฮะโอเคเกาะตีเกาะตีครับ step เอ้ยอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขอเคลียร์กับปืนเลเซอร์ก่อนได้ไหม ไอ้แข็งไปก่อน โอ๊ย โอ้โหกว้างโอ๊ยโอ้โหอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ฮิวก่อน ฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวก่อน โอเคถึงอยู่แต่ว่าเกาะดีกว่า โอ้ โอเค ประมาณนี้ ไอ้ตะกี้คือ relic ทำงานนี่หว่าแย่แล้วท่านผู้ชม ปกติเราจะมี relic ไว้กันตายตอนนี้มันตายไปแล้ว <laughs> เราไม่มีอะไรกันตายแล้ว เฮ้ย มาจากไหนเนี่ยวัยรุ่น ตรงด้านขวานี่เราไปได้นะผมว่า ต้องใช้สเต็ปนิดหน่อยแต่ผมว่าไปได้ชิวๆไม่มีกับดักเนาะ ไหนดูสิ โลหะ แวบของครับ ทางเนี้ยไปได้ ถ้าไปถึง เอ้ยอ่ะกดผิด อ๋อแต่ไม่เป็นไร ถือว่าเกื้อกูลกัน ปึ๊บ นี่ไงพายุสายฟ้า เอากดผิด อย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ลุมได้แต่อย่าพึ่งขอเวลาข้าหน่อย โอเค ติดสายฟ้าแล้วด้วย ติดสายฟ้าแล้วโอเค ยังไม่ทันตีเลยตายแล้วโดนสายฟ้า เดี๋ยวนะแปลว่าเรามาตรงนี้ไม่ได้อะผู้ชมบอกว่าเดี๋ยวเราต้องมีอนาอนาคตนะเราต้องมีความสามารถในการแบบ ดึงสลิงขึ้นปื๊ดอะไรประมาณนี้หรือไม่ก็บินเลย แต่ผมว่าไม่น่าจะถึงขั้นบินเลยหรอก แบบนี้ดูกว้างอีกแล้ว ขอขึ้นก่อนแล้วกัน ปึ๊บเฮ้ย อ๋อ ไหลได้ครับไหลได้ เฮ้ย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 ล่วงล่วงละ โอเคอ๋อล่วงก็กลับไปใหม่ ได้อยู่นะนี่ easy easy ตะกี้ตอนแรกนึกว่าไม่ถึงไง เฮ้ยเฮ้ยอะอะ อาจจะตายได้นะครับสภาพการเดี๋ยว แป๊บนึงนะ ผู้ชมว่าด้านด้านซ้ายมันมีอะไรไหมมันเป็นไปได้ไหม ฮิวก่อนก็ได้ คนเรามันฮิวกลางอากาศไม่ได้นี่หว่าใช่ไหม โอเคเดี๋ยวผมขอลองไปดูก่อน ไม่มีอันนี้คิดไปเองครับ ล่างไปได้บนไปได้ไปบนกัน อันนี้คือ เอาไว้ลง โอเค โอ้ยโอ้โหเฮ้ยเลเซอร์ไม่เอาไม่เอา เฮ้ย อ่า ไอเลเซอร์บ้าเอ้ย อืมเพื่อนบ้านที่แสนดี เรียกผมว่าสไปเดอร์แมน นี่ผมว่าตรงนี้มันไปได้เว้ยผู้ชมแป๊บนึง ปึ๊บปึ๊บ นี่ไงเอามามาเศษ โอ๊ย โดนไปทีนึงเดี๋ยวไปหนึ่งฉึก อ๋อตะกี้เราตัดตรงนี้ดีกว่า ถ้าเกิดตรงนี้เรา search เรียบร้อยตรงนี้เรายังไม่ได้ไปเลยผู้ชมผมว่าเดี๋ยวเราลองไปดูก่อนก็ได้มันอาจจะมีของ ภาพไม่ได้ ปิ๊บปึ๊บแล้วก็ สไลด์ออกขวา ปึ๊บ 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 ซ้ายก่อน ไปแล้วปึ๊บปึ๊บ นี่มีทางไปจริงด้วย อ๋อเป็นทางเอาของ วันนี้พวกเราทำงานหนักพรุ่งนี้พวกเราก็ต้องทำงานหนักขึ้น ครับ วังวนการทำงานโอ้ยแจ๋วของในร้านค้าเพิ่มขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวเราเข้าไปช้อปปิ้งแต่ผมว่าน่าจะอีกนานนะเพราะว่าเรายังไม่ค่อยมีเงินเท่าไหร่เลยโอ้ยโอ้โห โอ้โหเกือบไปหวันไอ้บ้าเอ้ย หิวไม่ได้ด้วย เฮ้ยตรงนี้มีของ มีให้เหยียบด้วยเท่ากับฮิวได้สิ่งนี้คือ โอเคครับเลือดสูงสุดแต่ตอนนี้ฮิวก่อนตอนนี้ฟ้าแล้วแสดงว่าเรากินหมดแล้ว ดื้อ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  ดื้อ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  มาเลย รอเล่น เอ้ยเอ้ยยังโดนอีกเออ ไม่อะตันพอดี เอาพายุสายฟ้าโดนเขาครับ โอเค Berserker ทำงานพอดีผู้ชม Berserker ทำงานแล้ว Berserker ทำงานแล้วแล้วก็ ล้มแล้วก็ stun อีก เอ้ยล้มแล้วก็สายฟ้าอีก เดี๋ยวนะ เราไปทางซ้ายไม่ได้เหรออ๋อผมว่าถ้าออกซ้ายไปผมว่าเอ้ยเดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้มัน ผู้ชมผมผมขอลงไปเก็บของกัน ผมว่ามันเป็นไปได้เราจะไปถึงป่าวะ ลองซ้อมดูจากข้างบนหน่อยแล้วกัน ฟึบ ปึ๊บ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 ไม่ถึงว่ะผู้ชมผมว่า ไม่ถึงว่ะเราน่าจะต้องมีความสามารถในการบินหรืออะไรทำนองนี้ซะก่อนบินไม่ก็โหนสลิง โหนสลิงที่ไม่ใช่แบบเนี้ย โอเค ซื้อมีมาเอ้ย โอเค เฮ้ย วิ่งใหม่เลยเป็นไงล่ะวัยรุ่น เฮ้ยกดผิดอ่า โอเคยังถึงอยู่ สิ่งนี้คือ โอ้ เราไม่ต้องซื้อแล้วทีนี้ เราสามารถใส่ของที่เราต้องการได้แล้ว โอเคตัน โหนสลิง เดี๋ยวยาวเลย Mission Impossible เลยโอ้ยเก้าอี้ มา เราจะได้ใส่เครื่องรางเพิ่มสาม สามแป๊บนึงนะ ผมว่าจะใส่อะไรนี่ไง ลด damage แต่ติดสถานะแรงขึ้นพอได้ครับรับได้ อลังการเซต berserker เรา โอเคบอสแล้วปะเนี่ย ผู้ชมผมว่าบอสแล้วแน่เลยว่ะ มีเก้าอี้ก่อนเข้าห้องอย่างนี้เอ้ยไม่ใช่เว้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ผู้ชม ไม่ใช่ก็แมวแล้วนี่อะไรอะ เฮ้ยว้า ตบหน้าหงายเลย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห โอ้ กว้างซะด้วย โอเคเป็นแล้วเป็นแล้วเอ้ยโอ้โหอันนี้ใหม่ ลิลิกทำงานเลย เอาไม่โดนซะงั้น ฮิวก่อนเฮ้ยขอฮิวก่อนโอ้โหดีไม่ตายเกือบไปแล้วไหมล่ะ โอ้ยเกือบไปแล้วไหมล่ะ โอ้ยโอ้โหยังโดนอีกเออ แย่แล้วผู้ชมเราตายวะ แต่ที่แน่มันติดสายฟ้าแล้วเข้าทางแล้ว โอเค การโจมตีมันดูเล่นใหญ่ก็จริงแต่ผมว่ามันมันหลบหลบง่ายอยู่ นี่ไง ว้าอันนี้หลบไม่ทัน ดีมีเก้าอี้อยู่หน้าห้อง โอ้ยโอ้โหระเบิดติดไฟลาก่อน <laughs> ไม่ต้องให้ตีหรอกไฟเผาตาย อ่า ว้า อ่าหลังเอ็น เฮ้ยกำลังจะหิวอยู่แล้ว อ่าจะฆ่าได้อยู่แล้วไฟแรงเกิน อ่าจะตายอยู่แล้วอ่า วืบว่า อ่าเหยียไฟแม่งเอ้ย อ่า จำนวนจำนวนน่าจะใกล้ๆกับบอสแม่มดแล้วมั้งเนี่ย โอ้ยโอ้โห โอ้ โอเคเข้าเฟสไวอยู่ โอเค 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 เราติดสายฟ้าก่อน รอมันติดสายฟ้าก่อน เฮ้ยเดี๋ยว รอติดสายฟ้าก่อน เฮ้ย ติดสายฟ้าก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยใส่ อันติ ติดแล้ว ชึก เฮ้ย ไฟ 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 ไม่เอา ไม่เอาไฟไม่เอา มันเปิดล้อแล้ว มัน มัน มันจะ มันจะใช้ไฟเปล่า ใช้ยัง ไม่ใช้อ่ะ เปิดทำไมวะ มันขู่แล้วเหรอ มันขู่แล้วผู้ชม มันเปิดท้องแต่มันไม่ยอมใช้ไฟวะ แย่ละ ใช้ละ โอเค ใช้ให้หมดฮิว มีกี่ฮิว เพราะเราจะวินแล้ว เราจะวิน เออ วู้ ตายซะไอหุ่นยนต์ที่ไม่มีสตัน แกนกลางเสียหาย ระบบขัดข้อง ฉุกเฉิน ระบบขัดข้อง ระบบปิดตัว ระบบปิดตัว ข้าจำได้ นี่คือที่ที่ข้าถือกำเนิด โฮมุนคลุสที่ถูกสร้างขึ้นมาเยอะๆ เพื่อใช้แรงงาน คงจะคิดว่าสิ่งนี้เป็นเหมือนกับพ่อแม่ของตัวเองงั้นสิ ไม่ใช่พ่อแม่หรอก แต่เป็นสหายร่วมรบ ข้าอยากที่จะหยุดยั้งมัน แต่พวกเราล้วนมีหน้าที่ ขอบคุณมากนะ ขอบคุณแทนโฮมุนคลุสทั้งหมดด้วย ด้วยความยินดี ในโรงงานมีห้องที่ใช้ดัดแปลงโฮมุนคลุส ข้าอยากไปที่นั่น วันนี้ไงผู้ชม เราได้ความสามารถใหม่แล้ว เร็วๆนี้แหละ ข้าเข้าใจแล้ว พวกเราจะไปที่นั่นกันนะ พักผ่อนเสียเถอะ พักผ่อนซะ หลังจากเก็บชั้นไปเกือบหนึ่งล้านศพ เอ้ย อ๋อ นึกว่าน้อง moonwalk ได้เมื่อกี้ เห็นเดินหันหลัง ขอนั่งซะหน่อยเถอะเหนื่อย เอ้า ไม่ใช่เก้าอี้นี่หว่า เป็นที่อัปเกรดโฮมุนคลุส นี่คือที่ที่ข้าถูกดัดแปลง มีบันทึกของวันนั้นอยู่ ดูเหมือนว่าจะทำได้ไม่สมบูรณ์นะ ไม่สมบูรณ์ เหมือนขาดอะไรบางอย่าง อยากทำให้มันสมบูรณ์ไหมกาม ข้าอยากทำอะไรให้พวกพ้องได้มากกว่านี้ ข้าต้องการมันเพื่อขึ้นไปที่ชั้นบน โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเถอะ วึง วึง กามอันต้า <laughs> ข้าจะพาทุกคนขึ้นไปเขตชั้นบน ขอบใจมากนะกาม พวกเราฝากความหวังไว้กับเจ้านะ ชาร์จ ชาร์จแล้วเจาะขึ้น ปึ้ง เฮ้ย อันนี้แหละที่ผมถามหา ความสามารถในการที่จะขึ้นไปที่สูงขึ้น โอเค โอ้ย มีอีกหลายที่ให้เราปลดเลยนะผู้ชม อ๋อ อ๋อ ต้องกดขึ้นค้างก่อน เสร็จแล้วก็ A แล้วมันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆเลย สิ่งนี้คือ โครงการพัฒนาคนงานเมือง หัวเรื่องคือ เครื่องขุดเจาะรุ่นทดลอง ติดตั้งตัวเพิ่มพลังงานสูง ระบบไอพ่นที่จะช่วยเคลื่อนที่ได้ดีขึ้น และขุดได้กว้างมากขึ้น การทดลองไอพ่นสำเร็จ ขั้นตอนการผลิตทั้งหมดต้องรอผู้ดูแลโรงงาน เคนมิเลียส กลับมาควบคุม โอเค โอเคผู้ชม นี่แหละคือสิ่งที่ผมถามหา ดังนั้นเราก็จะเริ่มจากตรงนี้ก่อน เดี๋ยวผมจะค่อยๆกลับไปเก็บของเรื่อยๆเลย และสิ่งที่เราจะทำก็คือ อย่างแรกลองขึ้นนี่กัน ฟิว แค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมาก <laughs> และสิ่งที่เราทำทำจริงๆก็คือ นี่อันนี้ผู้ชม โอ้ย ลืมไปว่ามีผู้ไม่ประสงค์ดีอยู่ แล้วก็เกาะนี่ แล้วก็ จากตำแหน่งภูมิศาสตร์นะ ขึ้นได้เลย จัดการนี่ก่อน เดี๋ยวมาจัดการเราก่อน ขึ้นได้เลย ฟิว ตึม โอเค เลือดสูงสุด แล้วก็ จริงๆมันควรจะเกลี้ยงแล้วนะ แต่ถ้ามันยังไม่เกลี้ยงเนี่ย แสดงว่าผมว่าตรงเนี้ย ไม่ก็ตรงเนี้ย มีอะไรสักอย่างอยู่อีก เดี๋ยวเราไปสำรวจกันก่อน ขึ้นไปกัน วง เอ๊ะ ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่ นอกจาก ที่เหยียบเฉยๆ อ้าว หลอกดาว คุณดาวโดนหลอก งั้นผมว่าตรงนี้ว่ะ ไป เอา ไป เอาอ๋อ มันได้แค่นี้เหรอ นึกว่าได้เรื่อยๆ งั้นถ้าเป็นตรงนี้ เฮ้ย โอเค แต่มันก็ยังเป็นห้องที่เราไปไม่ได้อยู่ดีผู้ชม มันเป็นกำแพงที่เรายังไม่พัง เอ้ย ยังพังไม่ได้ แต่ตรงเนี้ย ตรงนี้ได้ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยผมว่าได้ เราลองไปดูกัน อ่า ได้ได้นี่ ตรงนี้มีที่เหยียบพอดีเลย วิว เก็บซะ จึง แหวนอะไรสักอย่าง อ่ะ เดี๋ยว แหวนที่เราเก็บมามันคือไหนอะ หรือมันเป็นเครื่องราง นี่ไงเป็นเครื่องรางจริงด้วย ฟื้นฟูพลังชีวิต ศูนย์จุดห้า จากการที่ทำความเสียหาย จากความเสียหายที่กระทำ เฮ้ย เดี๋ยวผมเอามาเทสกันดีกว่า น่าสนใจ แต่เราไม่มีดิ เราไม่มีช่องเก็บเพิ่มแล้ว ไอ้สองอย่างนี้นี่ไว้ใช้เอาตัวรอดได้ดีมากๆเลยนะ แต่ว่า แต่ว่าใช่ แต่ว่าเราไม่มีพื้นที่ มันเป็นของเอาตัวรอดที่ดีมากๆเลย เท่านี้ตรงนี้ก็ฟ้าหมดแล้ว ผู้ชม มันมีอีกหลาย มันมีหลายจุดเลยที่ผมบอกว่ามันต้องใช้ในการกระโดดขึ้นนี่ อย่างตรงนี้เป็นต้น ต้องใช้การกระโดดขึ้นที่สูง เดี๋ยวเราไปกัน ไป นี่ โอเค แล้วก็ ปิ้ว ที่นี่คือ โอ้ผู้ชมมันเป็นพื้นที่ใหม่เลยวะ เป็นความรู้สึกที่คุ้นเคย ข้าเคยอยู่ที่นี่สินะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนคุ้นเคยอะ ไม่มีเก้าอี้เหรอ คือไม่อยากกลับมาไง ไม่อยาก ไม่อยากแบบค่อยๆปีนกลับขึ้นมา โอ้ ตรงนี้อาจจะเป็นเก้าอี้ก็ได้นะผู้ชม อือนี่ไงขอเก้าอี้ได้เก้าอี้ เซฟก่อนเลย ปึ๊บ เดี๋ยวเรามาต่อทีหลัง เรารู้แล้วว่าเราจะไปไหนต่อก็คือตรงนี้แหละ แต่ว่าเราจะไปดูที่อื่นก่อน เพราะว่ามันมีที่ให้เราสำรวจเยอะ งั้นกลับไปตรงนี้กันดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวลองบินขึ้นดู บินขึ้น ได้อยู่ เฮ้ยอ่ะ เฮ้ย มันจะถึงอยู่แล้ว อีกนิดเดียวนะ โอ้โห โอ้ย ไม่ถึงว่ะ เดี๋ยวผมขอจบ part นี้ไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาจนจบกันด้วยนะครับผม Have a nice race Have a great dream นะครับทุกคน เดี๋ยว อี พี หน้าเราจะไปสำรวจกันต่อ ด้วยไอความสามารถในการกระโดดสูงกันเนี่ย ยังไงฝากติดตาม อี พี หน้ากันด้วยนะครับ สำหรับ อี พี นี้ สวัสดีครับ
Don't you see that I need you so much? Don't you see that I love you so much? Oh na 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 na, oh na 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 na, darling, I need your love. Oh na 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 na, oh na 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 na, darling, I need your love.